เสียงอะไรวะระเบิดลงแล้วไงวะเนี่ยโอ้ยเขาจุดประทัดกันเต็มบ้านเต็มเมืองเลยอะเออใช่วันนี้มันเป็นวันตรุษจีนนี่หว่าเขาถึงจุดประทัดกันแต่บ้านเราไม่มีประทัดนี่นาเราเอาถุงตดมาทำเป็นประทัดดีกว่า อ่า ว้ายดูนี่สิโดเรมอนตอนใหม่ตลกมากเลยอ่ะเจแอนต่อยโนบิตะอีกแล้วอ่ะ เสียงอะไรวะระเบิดลงแล้วไงวะเนี่ยไม่ได้การละออกไปดูสักหน่อยแล้วอืม อะไรวะ เฮ้ยโอ้ยเขาจุดประทัดกันเต็มบ้านเต็มเมืองเลยอ่ะเออใช่วันนี้มันเป็นวันตรุษจีนนี่หว่าเขาถึงจุดประทัดกันมันจะได้เฮงเฮงรวยรวยๆบ้านเราไม่มีประทัดนี่นาเอาไงดีนะเฮ้ยคิดอะไรดีๆออกแล้วพ่อเติ้ลเคยซื้อถุงตดมาให้เราเล่นนี่หว่าเอาเราเอาถุงตดมาทำเป็นประทัดจีนดีกว่า แค่คิดก็สนุกแล้วไปทำเลยดีกว่า นี่เจอแล้วถุงตดที่พ่อต้นซื้อไว้ให้เราเอาถุงตดนี่มาทำเป็นแพยาวๆเหมือนประทัดจีนดีกว่า
Twenty minutes later.
อ่านี่เสร็จแล้วประทัดถุงตดต้องทำเป็นแพยาวๆอย่างนี้สิจะได้เหมือนประทัดจีนหน่อย รับรองว่ามันต้องดังกว่าประทัดจีนเขาจุดกันแน่ๆรีบเอาไปจุดเลยดีกว่า เอาละคราวนี้สนุกแน่นอนดูนี่สิยาวเหมือนประทัดจีนเลย <laughs> ใครเขาจะเอาถุงตดมาทำเป็นประทัดกันเล่ามีแค่จูเนียร์ซีมานี่แหละเอาถุงตดมาทำเป็นประทัดเอาแล้วนะ เสียงดังต้มตั้มต้มตั้มเหมือนประทัดจีนเลย <laughs>
One eternity later.
เอาเฮ้ยทำไมถุงสุดท้ายมันไม่แตกวะเนี่ยอะไรวะมันเป็นอะไรของมันโอ้คนกำลังสนุกสนุกอยู่เลย หรือว่าถุงนี้มันจะด้านกันแน่นะหรือว่ามันจะมีรอยรั่ววะเนี่ย